สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส มอบให้คณะมิตรประสาน แฮปแอดไวเซอร์ เสนอละครวิทยุ เพื่อสะท้อนให้ท่านผู้ฟังตระหนักถึงปัญหามหันตภัยร้ายแรงจากยาเสพติด ชุด พลังแห่งแผ่นดิน เรื่อง เพื่อนแท้ จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุโดย โพธิญา ช่วงชีวิตที่สับสนไร้ทางออก มีบางคนหลงผิดหันเข้าหายาเสพติด ครั้นพวกเขารู้ว่ายานรกไม่ใช่เพื่อนแท้ มีเพียงสำนักงานปปส.ที่จะช่วยรั้งพวกเขาให้พ้นขุมนรกได้ เพราะสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คือมิตรแท้ของผู้ที่ก้าวพลาด
แม้ว่าในแต่ละปี เราทั้งปราบปราม ยึดทรัพย์ บำบัดรักษา และมีกิจกรรมเพื่อการป้องกันอย่างต่อเนื่อง แต่เรา ปปส.และเหล่าภาคี รวมถึงพี่น้องประชาชนยังมุ่งมั่นประสานพลัง เพื่อสร้างรั้วแห่งความห่วงใย ปกป้องคนไทยให้พ้นภัยยาเสพติด สำนักงานปปส.มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด
เพื่อนแท้ตอนที่สอง รักแล้วรอหน่อย ความเดิมตอนที่แล้ว ประวิตร พิสมร พ่อแม่พิรดีหย่าร้าง พิรดีที่เรียนชั้นม สี่ อยู่กับแม่ พิรดีตั้งความหวังว่าจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกแต่ความหวังนั้นเลือนลาง เพราะพิสมรผู้เป็นแม่ไม่ยินดียินร้าย ได้แต่เกณฑ์ให้พิรดีทำโน่นทำนี่ พิรดีอิจฉาอัมพาญาติผู้พี่ที่กินอยู่อย่างสุขสบาย พ่อแม่อัมพาคือลุงสวัสดิ์ป้าทัดดา ให้เงินอัมพาใช้อย่างสบาย ขณะพิสมรแทบไม่ให้เงินพิรดี พิรดีไม่เคยมีของดีๆแพงๆใช้ แถมแม่ยังให้เรียนหนังสือ ทำงานบ้าน พิรดีรู้จักอนุชิต เขาจีบเธอ เธอไม่กล้าตอบรับไมตรี เพราะเกรงพิสมรจะอาละวาดใส่ข้อหาริรักในวัยเรียน
ไปสิอนุชิตยังมายืนทำหน้าเป๋อเหลออยู่อีก
เธอกลัวแม่เหรอพิรดี
โอ้ยไม่กลัวแม่แล้วจะให้กลัวใคร ใจก็อยากกลัวพ่ออยู่หรอกแต่ไม่มีพ่อให้กลัว บอกให้ไปไงอนุชิต
กำลังจะไป แต่เห็นเธอพูดไม่หยุดอ่ะฉันเลยฟัง ก็ได้งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียน
ก็แง่ละไม่เจอที่โรงเรียนจะให้เจอที่ไหน
งั้นฉันไปละ
ว่าไงพิรดี แม่ถามว่าใครมา
เออ <laughs> เออ
มันยากนักเหรอฮะ ก็อีแค่ตอบว่าใครมาเท่านี้พิรดี
อืม เพื่อนที่โรงเรียนแม่ เขามาหาเพื่อนแถวนี้บังเอิญผ่านหน้าบ้านเลยแวะทักหนูไม่เคยบอกใครว่าบ้านหนูอยู่ไหนเจอกันโดยบังเอิญแต๊ะแต๊เลยแม่สาบาน
แม่ขอคุยด้วยหน่อยพิรดี
แม่อัดเทปไว้ได้มะเดี๋ยวหนูจะเอาไปนอนฟังขอตัดหญ้าก่อน
พิรดี
ก็ก็ได้ก็ได้ อะแม่มีอะไร
มนุษย์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์สังคม
เดี๋ยว <laughs> หนูขอไปเอาเสื่อเอาหมอนก่อนได้ไหมแม่แบบนี้ถ้าจะยาว
มนุษย์ไม่อาจอยู่ตามลำพังได้ ต้องมีเพื่อน มีสังคม มีคู่คิด หากอยู่คนเดียวจะเหงามากมาย กลัวด้วย บางคนประสาทหลอนไปเลย
แม่กำลังบอกว่าแม่ไม่มีเพื่อนแม่มีหนูคนเดียวห้ามหนูหายไปไหนใช่หรือเปล่า
ในแง่วัยรุ่นอย่างลูก หากพ่อแม่ไม่ดูแลใกล้ชิด ครอบครัวไม่อบอุ่น ไม่สามารถเป็นทั้งเพื่อนกายและใจกับเด็กได้ เด็กก็จะหันไปยึดเพื่อนเป็นที่พึ่ง เจอเพื่อนดีก็ดีไป เจอเพื่อนร้ายๆก็พากันลงเหว
แม่กำลังบอกว่าหนูอย่าเห็นเพื่อนดีกว่าแม่ใช่หรือเปล่าคะ
แต่ถ้าเด็กมีความรู้สึกว่าเขาได้รับความรักเต็มอิ่ม เขาจะไม่ไปหาที่เกาะที่ไหน พิรดี มีเพื่อนสนิทกี่คน
โอ้ย แม่อยากรู้ว่าหนูคบใครมั่งนี่เองแล้วตั้งป้อมพูดซะยาวชะ แม่อย่ารู้เลย ยังไงหนูก็ไม่เห็นเพื่อนดีกว่าแม่แน่ๆ อ๋ออ๋อรู้แล้ว <laughs> ที่แท้แม่กำลังบอกว่าที่จุกจิกจู้จี้เพราะแม่รักและห่วงใยหนูอย่างนั้นใช่ไหมะ เอางี้ งั้นแม่รักหนูน้อยๆหน่อยก็ได้หนูไม่ว่าหรอกไม่น้อยใจด้วยนะนะนะแม่นะนะนะ
พิรดี ตอบ
แหม ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็มีอุ้งแจ๋วกระจงพี่อัมพา รอดตัวไป ไม่หลุดชื่ออนุชิตออกมา ถ้าแม่รู้ว่าเขาตามจีบเรา แม่จะเล้งขนาดไหนก็ไม่รู้
ลูกคบพี่อำภาแบบเพื่อนสนิทเหรอ
ใช่ อ้าว ทำไมแม่ต้องทำหน้านิ่วอย่างนี้ด้วยล่ะพี่อำภามีอะไรเหรอ
โอ้ย แกนี่ใจร้อนจริงเลยนะอนุชิต ก็ในเมื่อพี่ละดีเขายังไม่พร้อม และแกจะเร่งรัดเข้าไปถึงไหน เขายังไม่ทันคบแกเลย แกจะให้น้าพี่สมรแม่เขาน่ะ มาเจอแกยืนคุยกับเขาที่หน้าบ้านได้ไง เขาก็ต้องไล่แกสิ นี่ แกเข้าใจคำว่าใจเย็นๆบ้างไหมอนุชิต
ได้ ยังไงเธอก็ต้องเชียร์ฉันนะพา
เออน่า ก็เอาตังค์แกไว้ตั้งสี่สิบแล้ว ฉันทำงานให้อยู่แล้วไม่มีเอาแกหรอก กลับบ้านไปเถอะ จะมืดอยู่แล้ว อยู่ตั้งไกลไม่ใช่เหรอ แกนี่มันมุได้โล่นะอุตส่าห์ถอดสังขารมา
ก็ฉันรักเขาว่า งั้นฉันไปละ พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียน
เออเออเออ
ร่าน อยู่แค่ม หกรีบจะมีผัว ถึงกับนัดมาคุยกันหน้ารั้วบ้านค่ำค่ำมืดมืด
อะไรนะนารี ที่เธอว่าใครอ่ะ ถ้าหากว่าว่าฉันแล้วก็เธอไม่มีสิทธินะเธอเป็นน้องฉัน สุทินด้วยนะ ที่สำคัญน่ะอนุชิตเพื่อนฉันเขาไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน
ใครเชื่อก็ควายแล้ว และที่บอกฉันเป็นน้องแกน่ะน้องนอกไส้นะซิแกไม่ใช่พี่ฉัน
อะไรนะ นี่เป็นบ้าไปหรือยังไง อยู่ๆก็โดดกัดฉันยังกับหมาหิวถูกแย่งชามข้าวน่ะ
แกสิหมาหมาหลงหมาหัวเน่าไม่มีใครเอา แกไม่ใช่พี่พวกฉัน
และแกไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินทุกอย่างของพ่อแม่ด้วย
แกน่ะก็แค่ลูกขอมาเลี้ยงไม่เชื่อไปถามพยาบาลแก้วใจที่โรงพยาบาลสิว่าแกเป็นเด็กที่พ่อแม่แท้ๆของแกทิ้งไว้แล้วพ่อแม่ฉันไปขอมาเลี้ยงให้เป็นลูกอิจฉาใช่ไหม
เมื่อลูกจริงคือฉันกับนารีมาเกิดแกก็ควรไสหัวไปซะอย่ามาแย่งพวกฉันกินพวกฉันใช้น่ะ
นี่หยุดนะ แล้วบอกสิว่าที่เล่นอะไรกัน อยู่ๆถึงได้กุเรื่องโกหกขึ้นมาพร่ำเป็นตุเป็นตะอย่างนี้
เรื่องโกหกงั้นเหรอ งั้นเชิญไปถามพ่อแม่ได้เลย ฉันเองกับพี่สุทินก็เพิ่งรู้
โอ้ย ลูกแท้ลูกเทียม แล้วมันต่างกันยังไงเนี่ย ในเมื่อพ่อแม่เลี้ยงแกอย่างดี เงินทองก็ให้ใช้ไม่มีอั้น
ก็ใช่น่ะสิเสื้อผ้าข้าวของของแกมีบ้างไหมที่ชิ้นไหนราคาต่ำกว่าชาวบ้านเขาฮะอัมพาแล้วแกจะจุกจิกถามให้มันได้อะไรขึ้นมา
อืม
หนูเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้ ว่าทำไม หลังจากที่สุทินกับนารีเกิด พ่อแม่ถึงไม่ชายตาแลหนูเลย ไม่เคยใส่ใจว่าหนูจะเป็นยังไง โยนเงินให้แล้วก็ให้คนใช้ดูแลหนู แถมพูดจาเหมือนหนูไม่ใช่ลูก แต่เป็นพวกมาขอพ่อแม่กิน เพราะหนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อแม่นี่เองอะ
โธ่เอ้ย พ่อก็พูดสไตล์นี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ แกมันคิดมากไปเองนะอัมพา
ก็ใช่น่ะสิไอ้ละครน้ำเน่าหลังข่าวไอ้ที่พ่อแม่ทิ้งลูกแล้วลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เออ อืม
ดูกันให้มันน้อยๆหน่อยนะละครน่ะมันโม้ เด็กยังไงมันก็ต้องโต ไปเชื่อไอ้เรื่องเด็กขาดรกขาดรักจนฝังใจแล้วก็มาโวยวายกับพ่อแม่ฮะ
อืม
ไอ้จะลูกหรือไม่ลูกแม่ก็เลี้ยงแกอย่างดี
อืม
อะไรที่มันคิดแล้วกลุ้มแกก็ไม่ต้องไปคิดเข้าใจหรือเปล่าอัมพา
เข้าใจไหมลูก
หนูไม่เข้าใจอ่ะ
อ้าวอ้าวแล้วแล้วนั่นแกจะวิ่งไปไหนอัมพาอัมพา
เอ๊ะ นั่นใครวิ่งเตลิดมาตามถนนในหมู่บ้าน จะมืดอยู่แล้วมาวิ่งได้ไงเดี๋ยวหมาไล่กัดตายหรอก เอ้า นั่นพี่อำพานี่แม่
ไปถามสิพิรดีว่าเกิดอะไรขึ้น ดูมันจะร้องไห้ด้วยนะนั่นน่ะ
ค่ะแม่ พี่พา จะวิ่งไปไหน แม่ พี่พาวิ่งเลี้ยวเลยไม่เหลียวหลัง
หื
ตรงไปสวนหย่อมสนามเด็กเล่นหมู่บ้านหนูตามไปนะแม่
เออเออได้ลูกถือไม้ไปด้วยนะวิ่งวิ่งเดี๋ยวหมามันจะไล่เอา
พี่อำพาพี่อำพารอด้วยพี่พา เฮ้ย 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 พี่อำพา โอ้ยโอ้ยเหนื่อย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่วิ่งหนีอะไรมาแล้วพี่ร้องไห้ทำไมเนี่ย ฮะ
พี่เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เองพี่ฤดี ว่าพี่ไม่ใช่ลูกพ่อกับแม่
อะไรนะ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้พี่พาโดนใครอำมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ พ่อแม่ยืนยันเอง พ่อแม่แท้ๆเอาพี่ไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล พ่อแม่ปัจจุบันไปขอมาเลี้ยงให้เป็นลูกอิจฉา แล้วก็ได้ผลนะ สุทินกับนาลีก็มาเกิดจริงๆแล้วนับตั้งแต่นั้นมา พ่อแม่ไม่เคยดีกับพี่เลย ให้เงินแต่ไม่เคยเหลียวแล พี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่ามาทำไม
เออคือคือคือว่าคือคือ
พี่รู้พี่ฤดีอยากบอกพี่ แต่ถ้าเธอเด็กเกินไป เธอยังไม่มีประสบการณ์ชีวิต ไม่เป็นไรพี่ฤดี กลับบ้านเถอะ ค่ำแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปหาไอ้แอนมัน
ฮะ ไปหาพี่แอนเหรอ
ใช่
อุ้ย
ไม่เป็นไรนะพี่ฤดี ถึงแอนก็จะดูไม่ค่อยดีแต่เขาก็เป็นเพื่อนพี่ สภาพเขาเป็นพวกบ้านแตก เขาคุยเรื่องนี้กับพี่ได้ พี่ฤดีกลับเองได้ใช่ไหม พี่ไม่ไปส่งนะได้หรือเปล่า
เออ ไม่เป็นไรพี่หนูกลับเองได้
ถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะ ขอบใจมากนะที่วิ่งตามมาดูอาการพี่
พี่อำพาเหรอ ไม่ใช่ลูกแท้ๆลุงสวัสดิ์ป้าลัดดา โอ้ยเป็นไปไม่ได้ ต้องมีคนหลอกพี่พาชัวร์เลย
ไม่มีใครหลอกพี่อัมพาหรอกพี่ฤดี เรื่องจริง พี่อัมพาไม่ใช่ลูกลุงสวัสดิ์กับป้าลัดดา
โอ้ย แม่รู้นานแล้วแต่ไม่ยอมเล่าให้หนูฟัง นี่มันเรื่องเหลือเชื่อเลยนะเนี่ย
แม่อยากให้พี่ฤดีจำเหตุการณ์นี้ไว้ ตลอดมาเนี่ยลุงสวัสดิ์กับป้าลัดดาไม่เคยดูแลเอาใจใส่พี่อัมพา ให้แต่เงิน ไม่ให้ความรัก พี่อัมพาคับแค้นใจก็เลยใช้ข้าวของแพงๆเพื่อชดเชยการไม่ใยดีของพ่อแม่ แต่วัตถุพวกนี้น่ะ ไม่มีวันเยียวยาจิตใจที่บาดเจ็บของพี่พาเขาได้หรอก ยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ลูกยิ่งไปกันใหญ่
นี่แม่กำลังบอกหนูใช่ไหม ว่าบุญเท่าไรที่หนูมีแม่แท้ๆถึงไม่มีพ่อก็เหอะเพราะงั้นให้หนูสำนึกบุญคุณแม่มากๆอย่าคิดหนีแม่ไปไหน อย่างนั้นใช่หรือเปล่าแม่
ไม่ใช่ แม่แค่อยากให้ลูกรู้ ว่าลูกน่ะมีคนที่รักและห่วงใยลูกมากมายอยู่ในโลกนี้ ไม่ใช่ไม่มีใครสักคนอย่างพี่อัมพา เพราะฉะนั้น ลูกไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปหาที่พึ่งทางใจที่ไหน ไม่ต้องไปเกาะเกี่ยวใครซะแน่นเป็นตีนตุ๊กแก เขาพูดอะไรก็เชื่อเขาหมด ไม่ว่าผิดหรือถูกโดยไม่ได้ใช้สมองไตร่ตรอง แม่อยากให้ลูกรู้สึกภาคภูมิใจ นับถือและศรัทธาในตัวเอง ว่าลูกคือคนมีค่า อย่างน้อยก็ในสายตาแม่ ลูกจะได้ไม่ไปทำอะไรร้ายๆเพื่อเป็นการประชดชีวิต ว่าเกิดมาเนี่ยไม่มีใครรัก
โอ้ยระฆังช่วย หนูไม่ต้องฟังแม่ร่ายยาวจนหลับคาที่ แต่เอ๊ะ ค่ำมืดแล้วใครมากดออด แม่โทรสั่งพิซซ่าหรือเปล่า แต่เอ๊ะ รู้จะเป็นพี่พาย้อนกลับมาค่ะแม่
ถ้าลูกตกลงเรียนวิชามวยไทยกับครูอเนกที่อยู่หน้าบ้านเราตอนนี้ แม่จะเลี้ยงพิซซ่า double cheese สามถาดใหญ่
แม่จะให้หนูเรียนอะไรกับครูอเนกนะ
เออนี่ครับคุณพิสมรครับ นี่นวมชกครับ แล้วก็ผ้าพันมือ กางเกงกีฬา เสื้อยืดของคุณหนูพิรดีครับ เออและนี่ก็เป็นเป้าล่อให้หนูพิรดีฝึกเตะต่อยนอกเหนือจากกระสอบทรายครับตามที่คุณพิสมรสั่งให้ซื้อนะครับ และผมก็รับเป็นครูฝึกให้หนูพิรดีตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายไปจนถึงการลงนวมเลยครับ
ดีค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นะคะ
อ๋อครับตามนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ นี่อะไรของแม่เนี่ยฮะ
ก็ให้ลูกฝึกวิชาต่อสู้